คนแฝดนะครับเนี่ยหมอแฝด
อ๋อตัดอ๋อตัดแฝด
เออก็ได้ก็ได้เออ
ไง แฝดมาตัดคู่กันเลย
เอาแต่ข้างหลังนะ
เออนั่นเห็นไหมนั่นไม่มีใคร
นะ
เออ
ไอ้นี่ว่าใครเออ
ประเทศไทย
โอ้โหเสร็จพร้อมกันเลยนะเนี่ย
เออเสร็จพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ
โอ้โหเก่งอ่ะนี
เห็นไหมน่ะแม่
จานเปียกทำได้
่ ไงละครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
เออ
<laughs> ร้องดีนักใช่ไหม
เออไม่ร้องด้วยเออเออใครจะหลอกกันเออเอา
ใครจะหล่อกันเลยเนี่ยฮะใครจะหล่อลูกเอาใครจะหล่อเนี่ยเอาหล่อคน
<laughs> อ่ะใครหลอกกัน
ใครอ้วนเอาใครจะหลอกกันนะอ้วนเออ
ไหนคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นพี่
ฝั่งนู้นนั่นแหละของพี่
นี่คนนี้พี่ใช่ไหมโอ้พี่หล่อกว่ามากเลยเอาครับกัน
อ๋อ สูงกว่านิดนึงเนาะ สูงกว่าน้องนิดนึง
นั่นเป็นไง เนี่ย
โอ้โหจานเปียกทำได้
เขาท่าเขาท่าเว้ย
ไป
เออนี่นี่เป็นไงเป็นไง
นะขอเป่าผมหน่อยได้ไหมกลัวไหมกลัวไหม
อ่ะหลับตาหลับตาก่อนหลับตาก่อนเป่าฝุ่น
ไม่กลัวเนาะเดี๋ยวลุงเป่าแอร์เย็นๆนะลูกเนาะไม่ร้องนะหลับตาครับหลับตาแล้ว
เออหลับตาหลับตาคู่เลยเออนี่นี่
เห็นไหมจะได้ไม่คันเนาะ
ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะแม่มันเป่าทุกวัน
โอเค
อ๋อ
มา
อ้าวลุยชุดสองไปแล
ไป เราจะหล่อกันแล้้ว
ว นี่เป็นไงเป็นไง
นั่น
โอ้เพลินเพลินเพลิน
ส่งนักเรียน
อย่าหลับนะอย่าหลับนะจ๊ะ เอ้ยเท่ว่ะ
ส่งนักเรียน
เอออัดโรไว้แอมเอ้ย
โอ้มืดมุมนี้ริบ มุมนี้มืดค่ะ
เคยได้ยินแต่กรรไกรคู่ครับตอนนี้ลูกค้าคู่
เออ
ลูกค้าคู่เออเออเอา
เป็นไงครับ อาจารย์เปียกตัดคู่เลย
<laughs> ลูกค้าคู่โดย
คู่แฝด
แพ็คคู่แพ็คคู่
อาจารย์เปียกกรรไกรคู่
กรรไกรคู่ตัดหัวคู่เลย
ตัดหัวคู่เลย
ไอโอมมันก็เอียงมาหาพี่มันจะตกแล้วโอมเว้ย แม่
แล้วด้านในตัดยังไงเนี่ย
ไม่มีที่ไหนเคยตัด
<laughs> นั่นน่ะสิโอ้โหสุดยอดมากเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ หล่อไหมลูกหล่อไหมไหนต้องเงยหน้าให้ลุงดูหน้าหน่อยเงยหน้าก่อนลูกโอ้โหหล่อมากเลยครับ
หล่อไหมหล่อเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
นี่เราจะไม่ไปถ่าย
จะได้ครึ่งนึงแล้ว
หล่อปุดๆเลยเห็นไหม
ข้างหน้าเดี๋ยวน้องตื่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะตื่น
เออ ไอ้อ้วนไอ้แอมไอ้อ้วนทั้งงง
หล่อหนึ่งหัวละหล่อข้างเดียวก่อนนะ
แอมไอ้ง่วงไอ้อ้วนทั้งงงแล้วเอ๊ะไม่มาหัวกูสักที
ข้างเดียว เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหัวต่อไปนะ เอาสิเอาสิเห็นไหมนั่น
เออเอาสิเอาสิเออ
โอ้โห สุดยอดเลย
เท่ว่ะ
ได้ยังไง
เก่งจังเลยเนาะ
เอ๊ะ มันจะเท่ได้ขนาดนี้ว่าตัดผมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ฮะ
เก่งจังเลย
แหม นี่ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เงยหน้าลูกเงยหน้าตรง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 ครับตรงตรงแล้วตรงตรงหันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาหาลุงนี่มา
นี่ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
มาฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้ลูก
หันมานี้ลูกหันมาทางนี้จะได้หล่อๆแล้ว
แหม ตัดที่ไหนได้เลยแพ็คคู่เนี่ย
ตัดให้คู่ มีที่นี่ที่เดียว
ระวังจะตกฝั่งนู้นแล้วลูกเอ้ย
ตรงลูกตรงแล้วอย่ายังอย่ายัง
เออนี่ก็เบียดจังเลยเออ
เออ
นั่นละ
นั่นไอ้นั่น มันเบียดเขาทำไมเนี่ย
ไม่คืออยากตัดแล้วไง
ตัดแล้วขอมั่งขอมั่งขอมั่ง
<laughs> เห็นพี่ตัดก็อยากตัดบ้าง เลยยังให้ตัด
ใจเย็นใจเย็นคนละข้างก่อนคนละข้างก่อน
รอคนละข้าง
เยี่ยมจังเลย
โอ้โหหล่อว่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยโอมนั่นแน่
จาน3 นาทีโอเคแล้วเนาะ
เออ
เอาให้เสร็จเลย
อ๋อเหรอ
เป็นความท้าทาย
เออ
มิติใหม่
ก็
มันบอกงี้เง่าตัดเสร็จเลย
เออ
ทางนี้ลูกหันหน้าทางนี้ลูกหันนี้
หันมาทางโน้นหันมาแม่เออ
หันนี้หันหน้าหาลูกเออ ครับแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เออหล่อแล้วหล่อแล้วแหมพี่หล่อแท้วะ
เดี๋ยวใจเย็นครับลุงใจเย็นครับ
แม่ มีร้านประจำแล้วมีร้านประจำแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะครับนี
ใจเย็น ทีนี้ต้องเอามาทั้งคู่นะเอา
่
มีร้านประจำแล้ว
มาคนเดียวไม่ได้นะ
เดี๋ยวหน้าตัดคนละคนนะ
เออ
เงยหน้าหน่อยครับ
เงยหน้าเงยหน้าลูกไม่ได้ก้มเงยหน้าเงยเออเงยอีกเออนั่นแหม่ตรงเนี้ยเลย
นาน
หล่อจังเลยลูกใคร
ขนาดหัวมันยังคนละทรงเลยนะเนี่ย
ใช่
อันนั้นหัวใหญ่อันนี้หัวยาว
เออ
ออก7 เดือนเองนั่นเนี่ย
อ๋อผ่าเหรอคะ
อืม
ไม่ผ่ากำหนดมันคลอดเอง
อ๋อ ปวดท้องคลอดเองเลย
ทีแรกว่าน้องมันจะไม่รอดนะ
อืม
ติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้
เจอยาไป20,000แปลกเนาะมันไม่หาเงินจ่ายค่ายามก็ไม่รักษาให้
อืม